สวัสดีตอนเช้าครับผม มาแล้วครับผม มาคลองมาหนองคือเก่าพี่น้อง มายกย่อคือเก่าแหละครับ กับ พันตุพันกึมครับ พันตุพึ่งมาเข่าข้างในแล้วครับผุน กับพันกึมครับพันกึมกับข้าจะใส่เบ็ดอยู่ ว่าได้สอมย่อ พึ่งกลางแล้วครับ มื่อนี้ลงคาสามแยกครับมื่อนี้ พึ่งกลางแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับสิมันบ่ ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับ สิมันบ่บัตรแรก ไม่ได้ยกอยู่ บัตรแรกแหกมันพี่น้อง
ฮัลโหล
บึ้มบ้อม จดจ้าน เล่นจุ๊บจุ๊บ
เอามาต้องฟังผีไง อวยมาผีฟังผีไหม เออเขาฟังผีไหม
ใส่ถือบ่
เอออวยกับฟังผีเอ้ยนั่นละ
ใส่ถือข้างบ่
โอ้ไปว่ายังนั่นน่ะ ตกน้ำนี่น่ะ
บ่ตกดอก ทำเลดีแล้ว
เขาสิได้ยกว่ามันไป
แต่ว่าอันคืมกับข้า อยากจะเบ็ดยุงกันปัน เอียงกระโดด โอ้ยกลับมาหากิน กลับหากินข้องเก่า ที่ไปหากินอยู่ไกลนะหากินอยู่กลาง ลุงมายกถือว่าได้ในโคตรจะได้ ลูกตั้งหลายบาทก็ติดเป็นบาท
เจ้าอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ขอนแก่นลุง
อยู่อุบลอ่ะ
ลุงอยู่บนบ่ อากาศดี
จังหวัดโพธิ์ศรีแกงกระพือ
โอ้ แข่งเสื้อพื้นบ่เพ่งบ่ โอ้ยอดกระถิน
เร็ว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  โอ้คนนั้นมาที่หลังแล้วก็ได้เลย
<laughs> ยอดกระถินก็งาม เก็บยอดกระถินไปกินกับปน
ผมกระถินนี่ หาต้นใบต้นน้อยๆนะ แต่กระถินนี่ ถ้ากินชั่วข้าวไปไหนกินหลายๆมื้อมันเลือดดำ
<laughs> ติดไง
กระถินใหญ่ กินไอ้ง่วไอ้ง่วไอ้ง่วไอ้ควายกิน
แพะเนาะให้แพะให้แกะมักกันเลย แพะแกะ
ว่ากินนี่มันเลือดดำเขาบอกหมอบอก
น้ำดีครับน้ำนิ่งดีดี
ไหนดีอยู่น้ำคุณ
น้ำบ่เข้มซั่นเด้ลุง
ถ้าน้ำคุณก็บ่ยกนี่มันเห็นน้ำมันเหม็น ปลาไปกินก็บ่แซ่บ ข้าว โอ้ยปียิงรัก เลือกตั้งกันโอ้ยปลาบึก เขานี่โอ้ยมวนคัก
ปี54
3 โล 5 โลปับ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 
ปีนั้นปลาหลาย น้ำปีน้ำท่วม
น้ำมันหลายน้ำมันหล่นปลาหล่นยัง ใต้มือแรก เอาไปขายเขาโล50 บาทเขาเอาเหมาหมดเลย
<laughs>
นึกว่าปลาสวาย เพราะเขามาเขาถามมาลุงไม่รู้จักเลยว่า
<laughs> ผมก็ได้ตัวหนึ่งตัวอยู่หั่นอยู่หม้องตอหั่น
ลุงไม่รู้จักปลาบึกเหรอบอกไม่เคยเห็นรู้ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็น
เออ ตัวบัก บ่แม่นบัก7 โลพุ่นแล้วมื้อนั้นไปสั่ง7 โลตอนแรกก็ว่าปลาสวายลุง ก็ว่าสิบ่เอาเด้ <laughs> ตอนแรกก็เลยเอาไปก่อน
แต่กินในเมือกมันบ่มีเมือกไม่มีน้อยเดียวคือปลาดุกนี่เนาะ
ครับ เอาไปก่อนหั่นล่ะ
ตามันจะลุงว่าตามันจะ ต่ำๆอยู่ใกล้ๆปากมันหน้ามันสั้นๆนั่นแหละ
วันนี้เอาไปแบ่งกันก็บ่พอกิน ขายโลละ150บ่พอกินกันเลย
ไปพระประแดงไปถามโล300
<laughs>
โอ้ปลามันแพงเลยปลา ว่าเท่าเขาอยู่ในสุรินทร์หมดโลละพันครับประมูลกันน่ะ สุรินทร์โลละพันปลาที่เขาหุบว่างนะ
อ๋อครับ
บ่อน่ะ ไป2,000 กิโล ปลาจะโต60 โตหรือจะโต2,000 กิโลไปได้เงินตั้งหลายแสน
เป็นมื้อเนาะปลาก็ได้ บางมื้อนี่ก็ เข้าได้ดี
มันฝนตกมันหนีน้ำ
แต่ว่าช่วงหลังมานี่ ยากอยู่
พบ
แต่มันไปอยู่ฝั่งพุ่นลุงผมว่า
ปลาน้ำเค็มมันบ่คือปลาน้ำจืดบ้านเฮามาน่ะที่มันมีน้ำมัน
มันเฟียฝั่งเด้
อันนี้ถ้าเจอน้ำจืดได้หลายมันนอกแน่เนี่ย
มันบ่มันคือบ่ขึ้นง่อมแน่น่ะ
ลอยออกน้ำ มันเมาน้ำ
ขึ้นง่อม <laughs>
แต่ว่าปลาหมองนี้บ่ค่อยมีหรอก ไม่อยู่หน้าบ้านแล้วล่ะ
แม่นครับ
ไปได้ก็ได้อยู่หน้าบ้านเขาก่อนนะ ว่าน้ำเลิก น้ำมันถึงกากบาทนี่แน่ ขายาวๆ
ครับ
ลงไปไหนก็สิดีกันเนาะ เนี่ยมือ
12 ศอก หนักตึงเลย
แต่ว่าอยู่จังซี่นี่บ่ไหวบ่พ้นแล้วเนี่ย
ลุงนก ลุงนก
ขา
ลุงนกปวดแอวเลย
ยาวขายาว
ครับ
ขายาวนะ
ขาเงาเนี่ยมันแห้งหนักดิ
บางก็มันห่วงเฮา
ยิ่งขาเงาเท่าใดแห้งหนัก
น้ำมันจะสั่นใส่มันยกกระดกขึ้นมันยกเอา ไปนั่งคุณสีลงดีเลย
ครับ
ลงหัดมันขึ้นมาได้โอ้ยถอนขยับ
ลุงยกไปฮอดสุดพุ่นบ่เนี่ย
เวลาไปสุดพุ่นบ่ได้ดอกไปเล่นนั่งเนี่ยนั่งเล่นหน่อยซื่อ
ฮะ
ปลาบ่มีทั้งพุ่น
อยู่สุดพุ่นบ่มีแต่ปลาเผา
บ่มีปลามีน้ำใสๆปลามันบ่มีคนมันลงหลายทั้งนั้น
อ๋อเขาลงใส่ด่างเนี่ยสุดทั้งพุ่น
ยังมื้อแรงก็ลงอยู่เยอะอยู่เยอะยามเว้นก็ลงเดี๋ยวก็มาแล้ว
แต่ก่อนนี่ปลากระพงอยู่หม้องหันเด้อยู่หม้องตรงขามบ่อนไหมที่มัน ทะลุหากันน่ะปลากระพง
มอสุดๆนี่ล่ะปลากระพงอยู่ว่างมัน
ครับมันเป็นวังหม้องหน้าบ้านเขาเจ้าหม้องน้ำเลิกมัน
เดี๋ยวนี้ ปลาอีสบหลายมันเอามองลงไปย้อนเนาะติดลงแต่ก่อน
ครับ ไปแล้วครับลุงเข้าข้างในแล้ว <laughs> พันกึมกันลงแล้วครับคุณ12 ศอก อ่ะโชว์เด้อพันกึม12 ศอก12 ศอกพันกึม ลงเรียบร้อยแล้วครับ บัดแรกแหกมัน จัดฟาดบึ้มด้วย โอ้ไม่มองกากบาทไปได้หักเทกึม นี่ฟังทั้งนี้ไหม
หลายมือแล้ว นั่น
หักแล้วอันบ่
หักแม่ง
เออ
หักครับคุณ
<laughs> โอ้ยว่านั่นดอกมันหักอยู่แล้ว
เนี่ยก่อนนอก
มาเล็ด12ว่ะ ลุงน้ำหนาแล้วสองตัวละ เอาแล้วลุง แหกปลาตัวแรกแหกมันเก็บก่อน อู้ ปลาอ้อยหลีเนี่ยตัวนี้หรือยี่สกว่ะ ยี่สกหรือปลาคอบุญ เบ็ดไปย้อนเนี่ยเป็นหยัง โอ้ย ตัวหน่อยนะ แหกมันก่อน นี่บอกมือปืนยิงมือ อ๋อครับพี่น้อง เอาเบิ่งพันกึมครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแต่ละพัน ไปได้มือนี่ สิมันบ่แต่ละพัน เกิมยก โชว์พี่โชว์น้องดูเอาปลา บึกใหญ่ปลายี่สกใหญ่ขึ้นให้พี่ให้น้องเบิ่งดูนี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพันตุกครับผม เดี๋ยวเบิ่งพันกึมก่อน ย่อ12 ศอก เอาเรือมาเหรอ เข้าท่านี่วะเนาะ
ตัวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
เรือมาพี่น้อง
มึงรู้เขาท่าไหน
เข้าท่าใดเนาะ โบเบ <laughs> ไอ้ผ้าไปเบิ่งพันตุกพี่น้อง ข้างใน อากาศโอ้ยมื่นเกือบมื่น ขีดตมพี่น้อง อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี่ ไหนเนาะพันตุก หมันมาเนาะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย เบิ่งพันตุกครับพี่น้องเพิ่น
โอ้ยเจะสิมาว่าหยัง พุ่น หาไปใจหุ่น12 ศอก
พันตุก พันตุก เปื่อยโตครับมื้อเนี่ย พันตุกกับพันตุนะมื้อเนี่ย พันตุกกับบ่หมาน เบิ่งพ่อใหญ่จอย พี่น้อง
ตอนนี้ประมาณ8 ขีด
ฮะ
ประมาณ8 ขีด
บ่ วันนี้ไงวะ
ไปเบิ่งด้วย
โอ้ยเกิดไปไม่ได้ขี้ตมเลย เฮ้ย อันนี้8 ขีดโอ้ย
บ่ถือเหมือนจะไปไทยอะไรโอ้ยอายเขา
โอ้ ยนี่ละมันมีมือได้มือบ่ได้เด้พ่อใหญ่จอย
เงียบเงียบเงียบ
นะ มือได้มือบ่ได้มือนั้นเจ้ากับเผากินอยู่นี่ตัวมือนั้นแหม เออ
บ่ถือ
เผากินหมดแล้วใครว่านี่ มื้อนี้หา ปลาเข้าบ้านมื้อนั้นเผากินอยู่นี่ตัว
ถือได้นะเจ๊
ฮะโอ้ยเอา แค่แก่ว่านั่นเด้อมื้อนี้
ไปไทยไหนอายเขา
นี่ละวิถีมือได้มือบ่ได้เนาะ เอาใหญ่ใจเอา
ได้เบิ่งได้เบิ่งได้
บึมบั่มเด้อ
เนี่ยพวกนี้เนี่ยที่สายบนถือพวกนี้แต่มันช่วงที่สาย
นี่แหละพี่น้อง มือได้มือบ่ได้ มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเอาได้พี่น้องมาหา <laughs> มือได้หลายก็ได้หลายมือได้บ่ได้ก็ นี่แหละครับ10 บาทโต5 บาทโตก็ยังมีบางเทีก็บ่ได้เลย สายยาโนนสังมาทั้งใดบุมื้อนี้ สายนะยาโนนสังบ่มาบ่มื้อนี้ มื้อนั้นคือว่ามาเอาคักแท้พ่อใหญ่จ้อย
บ่ได้
จนว่าได้คั่วที่เจ้าคั่วน่ะ
อ๋อ
เออโอ้
ยายนนสั่งน่ะ
เออติดคักติดแน่เนาะมื้อนั้น
ได้ตัวได้
มื้อนั้นแหม
ได้หลายแห่ง แบ่งกันได้หลายอยู่มันก็ได้
เออ นี่โตงามเนาะ
เออ
นี่โตงาม
ก็นั่งอยู่เนี่ยหมอก็ยกหมอก็ถ่ายไปนำ
เออ
ไปคนไปเบิ่งใน YouTube ที่หลังมันโอ้มันก็ได้หลายเติบอยู่
ได้หลายตัว
ได้เติบอยู่ มันตัวใหญ่
แน่นี่แหล้วแนวมันบ่เมื่อยเนาะนั่งยกอยู่ในรถ
นั่งเล่นนี่ละ
สี่ทาง
มันได้หยุดแล้วก็นั่งเล่นอยู่
แม่น
แล้ว
มื้อนี้นี่
บาย
สวยๆนี่สิมาอยู่มั้งมายามรอบ
ถือกว่าไอ้ใช้มันสั่งบ่
เลยมายามรอบ
ไม่ดอกไม่ใส่
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ อยู่ตามคลอง ในกรุงเทพก็ประมาณนี้แหละครับ
น้ำไหลมัน
วันนี้น้ำไหลน้ำขึ้นไหล
แต่น้ำงามอยู่
แม่น
ปล่อยน้ำ
น้ำงามอีหลีได้มื้อนี้แม่น้ำแบบได้รุ่นน่ะ
ซัก อืม
น้ำได้รุ่น
อยู่นี่ละเบิดมือมัน
แม่น
อากาศดีพอ
ใส่ได้เอาเบิดได้มื้อเนี่ย มื้อนี้ตัวใดติดย่อ นี่ครับ ย่อของ ไม่ใจนี่สิเป็นย่อ ขาสี่ทาง ทุนแรงเล่าเลยนี่ นอนยกก็ได้อยู่เนี่ย <laughs> นอนยกเอาก็ได้เดินอยู่นี่แล้วว่า
นอนถึงหน้าหน่อยยกแล้วยกไปอยู่นี่
มื้อวานนี่ไปกินน้ำเขื่อนปลาน้ำเขื่อนมื้อนี้เมื่อวาน ไปเขื่อนพุละศรีนครินทร์ การ
ก็
ฮะ
ไปเที่ยวมอนมาพี่
เอาละพี่น้อง
เฮ้ยวัดกองมอนมาสะพาน
ปลาเฮาบ่ได้เฮาก็เว้านัวหัวม่วนกันไปครับ
บ่อยู่หั่น
ธรรมศาสตร์ในพัน
ปลาน่ะ
นี่ครับเมาคีล่าสัตว์พี่น้องนี่เพิ่นอยู่ในป่าเพิ่นมาหาล่าสัตว์ เจอเมาคีล่าสัตว์พี่น้องมื้อนี้กัน มื้อปลาก็เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง แต่ว่าก็ยกเบิดมือละมือเนี่ย มือได้มือบ่ได้ ก็มาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตามคลองธรรมชาติ มื้อนี้ก็บ่มีช็อตเด็ดบันไดครับพี่น้อง มีแต่ปลาน้อย ช็อตเด็ดบ่มีเลย
ภูเวียง หมูบินมาตอนไหนหมูบิน
ยกด้วยครับเนาะ อุ้ยมื้อนี้มาเว้านัวหัวม่วนกัน ต้องยกเบิดมือแล้วมื้อนี้
แดดกำลังสิออกแดดกำลังสิออก
แต่ละพัน
แดดกำลังสิออกเพราะยังเย็นๆ
ครับมื้อนี้ก็
มัน ข้างนั้นมันโกงหัวข่อยว่าตอนนั้นแต่อันมันหักมานี่ <laughs> มันเลยขา
บึมบั่ม
ย่อมันลอย
พุ่นละพ่อใหญ่พุ่นแล้วลอยโตแล้วแล้วลอยลำแล้ว
ลอยลำแล้ว
เอ้ยพ่อใหญ่ สบายตัวแล้วเนาะ เห็นยกเอายกเอาอ่ะ
ย่อมาถามมาไปยังลงมาไปยุกย่อแล้วยุกย่อจริงๆว่ะ
<laughs> ครับพ่อใหญ่แล้วหมานก็มัวเด้พ่อใหญ่ เราหมานก็มัว เดี๋ยวไปนี่แล้วเห็นแล้ว ยกเอายกเอาอยู่ พี่น้อง
ก็อยู่การตามแล้วก็ลงน้ำตามเที่ยอะไรหมด เบ็ดมากกับเบิ้งนี่ว่าขั้นเบิด
ตัวน้อยๆมันรอดนี่มันอ่ะ
ใหญ่
ป๋าอยู่โซนพุ่นวะพ่อใหญ่
ไหน
คือเห็นโซนทั้งพุ่นเห็นพ่อใหญ่
ปลาหมึกมัน
คือยกเอายกเอาอยู่เนี่ย
ปลาหมึกกันย่างมาเลยเว้ย
คือเห็นแบบว่าก้นตรงก้นตรงตลอดเนี่ย
มันย่างแล้วไง
น้ำมันลึกมันมี
มันย่างเลยไหม
ต้นน้อยเอากระท่านก็รอด
ปลาหมึกย่างมาเรียบร้อย
นะ
มันมีแต่ปลาสี่เส้น
โอ้
ทางในเลยทางในเลยจ๋า
ทางไงมันท่านให้เขาไป
เนี่ยแต่ว่าหมวยมันอยู่นี่เขาทางในพุ่นน่ะ
เราอยู่แต่หมองนั่นละหมองโค้งนะ
ว่าเห็นมันอยู่อยู่นี่เลย ผมมีหมูคุยไปทางในมัน
โอ้เราได้หลายเด้อติดก่อน
ใต้ต้นไม้ห้างไปทา
เลยอยู่นี่มีหมูคุยนะยังหน่อย
อยู่ใต้ต้นไม้ห้างไปทาใต้ต้นไม้
ผู้น้ำมันไอ้นี่มันมิดเลยลงจุ่มลงไป
น้ำเลิกมา
ว่าทาทางในนะใต้ต้นไม้มันห้างไป
มันคือเหมือนละ
เขาลือเขาคือลือวะ
ฟังนี้มันรู้
ต้นไม้กลางงาไม้ผม ลูกก็ตัดที่เหมือนละตัดงามันออกไปละ
ไป มันนั่นเขาก็ถิ่มเขาว่าไป
ยกย่อไปบ่ไหว
กินตัวไป
ตัดงาทิ่มละ
ยกลง
ฟังหนุ่มเขากินย่อเลย
โชว์
เอาเนื้อคนเห็น
ช็อตเด็ดเนี่ย
นั่นน่ะ
ย่อหมันลุง
เอาขาดไปวันอาทิตย์ก็ขาด
ที่ไม่นั่นบ่ได้เด้อไปจองไว้นั่นบ่ได้เพิ่น
ไปเกี่ยวว่าของเราฟังพี่เนาะ ฟังต่อไปเลย
เอ้ยเอา กันเจ้ายกเจ้า
ลงถือมา
กันเจ้ายกเจ้าก็เอากลับมาให้เพิ่นเอามาอย่าไหลไปยกมันแม่นอยู่แม่นบ่ล่ะ
ปลาเขายึกยึกยึกปลาตัวใหญ่ดีใจเลย ปลาโด
จังเจ้าเฮ็ดเจ้าก็เสียใจเด้แม่นบ่ แม่นจะไปดัดแปลงไปหยังของเพิ่นมันก็ยังว่าจ้อยได้บ่
เอาครับพี่น้อง มื้อนี้ มายกย่อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ แต่ก็มาให้เบิ่งบรรยากาศ
ได้เลย
ยกย่อ ตามคลองครับคลองธรรมชาติ ตามคลองม่อน มื้อนี้แต่ละพัน สิหมานตะลุงอะไรนะ <laughs> นี่หมานตะลุง ลุงเล่าง่ายย้อนไปเรื่อยครับ แต่ว่าย่อกับทีนี่ มื้อนี้นี่ต้องยกไปเรื่อยๆครับยาวๆเลยครับ
ย่อยยังไงยก
ครับ
ว่า10
แต่มื้อนี้นี่บ่ได้กะสิลงครับมื้อนี้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เอาบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกเฮามาหา บ่ได้มาเอาเนาะ <laughs> มาหามือได้มือบ่ได้
ว่าถ่ายคลิปไป ภาพหนึ่งนะปลา อีสกตก10 กิโล
แล้วครับ อาเกิม
นี่แหละตรงตัวใหญ่
จวดจ้าดเด้อจบคลิปด้วย จบคลิปด้วย นี่ครับพันกึม
เอาตัวใหญ่ได้
ย่อใหญ่ 12 ศอกพี่น้อง
สาวไว้สาวไว้ประทันอะไรปลาไปไว้ไปก่อนละ
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ยกเบิดมือแล้วครับมื้อนี้ ว่าแบตไก่สิเบิดครับพี่น้อง
กลับไปบ้าน
คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้กันเนาะ
ไปบ้านกับเครื่องไฟ
มักบรรยากาศหาโยหากินนี่สิกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครรคิต คนภูเวียงครับครับสวัสดีครับผม